ยินดีกับอารีฟแต่งงานแล้วค่ะ ต้องบอกว่างานนี้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ หนุ่มคนนี้นั้นนะคะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะ ซุปตารูปหล่อที่โด่งดังมาจากซีรีส์บูเช็คเทียน สำหรับเรื่องนี้นะคะ หลายคนเองบอกว่าโอ้โห พระเอกหล่อมากค่ะ ออกมายอมรับว่าแต่งงานแล้ว ล่าสุด 14 มีนาคมที่ผ่านมา หลี่จื้อถิง ได้เปิดเผยในงานแถลงข่าวว่าเขาแต่งงานแล้ว และสวมแหวนแต่งงานแล้ว เขาเองยังบอกอีกว่าภรรยาของเขาเป็นคนนอกวงการปลูกต้นมารักกันมานานหลายปี ส่วนข่าวดีในเรื่องทายาทตอนนี้ยังไม่มีแผน ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ